จะรั้งได้หรือไม่เมื่อโรนัลโด้หมดใจจะอยู่ต่อกับทัพปีศาจแดง สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง KU Guruball Update ลุยส์ นานี่ นักเตะชาวโปรตุเกสที่ปัจจุบันย้ายไปร่วมทัพเมลเบิร์นวิกตอรี่ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าเขาพยายามเกลี้ยกล่อมคริสเตียโน โรนัลโดให้อยู่กับทัพปีศาจแดงต่อไป โดยเจ้าตัวบอกว่าเวลาที่เขาไปพักร้อนน่ะ เขาไม่ค่อยจะตอบรับโทรศัพท์จากใครหรอก ผมพยายามจะคุยกับเขา แต่เขากลับตอบว่าตอนนี้ฉันยุ่งอยู่ เอาไว้เดี๋ยวเราค่อยคุยกัน ซึ่งทุกคนรู้ดีอยู่แล้วว่าโรนัลโดนั้นเอง มีข่าวการย้ายทีมหนาหูมาก หลังเจ้าตัวแจ้งกับทางต้นสังกัดว่าต้องการย้ายออกจากทัพปีศาจแดง เนื่องจากต้องการลงเล่นในรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกที่เป็นรายการโปรดของเขา จอร์จ เมนเดส เอเย่นส่วนตัวก็ได้ไปเจรจากับทีมดังหลายทีม แต่ก็ยังไม่มีทีมไหนตอบรับ เนื่องด้วยค่าเหนื่อยของเจ้าตัวนั้นสูงลิ่ว นอกจากนี้นานี่ยังบอกอีกว่า ผมหวังว่าเขาจะยังอยู่กับทีมต่อไป เขาเป็นนักเตะที่สำคัญมากๆ และเป็นคนที่สร้างความแตกต่างได้อยู่เสมอ ผมหวังว่าเขาจะมีอารมณ์ที่ดีในการช่วยสโมสร ผมหวังว่าเขาจะยังอยู่กับทีมต่อไป ซึ่งนานี่นั้นเคยร่วมค้าแข่งกับโรนัลโดอยู่หลายฤดูกาล ก่อนแข่งเจ้าของผลงาน 5 บัลลงดอร์จะย้ายไปซบเรอัลมาดริด อีกทั้งยังช่วยกันลงแข่งขันในทีมชาติโปรตุเกส จนสามารถคว้าแชมป์ยูโร 2016 มาครองได้สำเร็จ งานนี้จะมีใครเปลี่ยนใจโรนัลโดได้หรือไม่ หรือเจ้าตัวตัดสินใจและยืนยันในความต้องการของตัวเองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั้น เรายังไม่ทราบแน่ชัด ยังคงต้องคอยติดตาม KU Guruball สนามฟุตบอลออนไลน์กันต่อไป เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารทุกการอัปเดตในวงการลูกหนัง ขอบคุณครับ